นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel ครอบครัวเหอ รีบวิ่งออกไปยังสวนผัก แต่ก่อนที่จะไป เจินจูวิ่งออกไปยังถนนหน้าบ้านครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทางการสองนาย ที่แต่งชุดมือปราบเต็มยศ เชิญเจ้าขาในท่าน คุณหนูเหอโปรดนำทาง คนทั้งหมดรีบไปยังสวนผัก เมื่อเปิดประตูสวนเข้าไปก็ต้องผงะกับคำผรุสวาทที่นางหวีพ่นออกมา จนเจินจูต้องกระโดดไปปิดหูของเหออยู่ไว้ทันควัน ภาพที่เห็นตรงหน้าคือ ตอนนี้นางหวีถูกกับดักสัตว์ที่เจินจูซื้อมาแทงทะลุน่อง เลือดไหลอาบลงบนแปลงผักราวกับน้ำ กลิ่นคาวเลือดโชยตามลมมาแต่จมูกผู้มาเยือน ตัวนางหวีสั่นงันงก ทว่าสองตายังคงจ้องนางหวังอย่างอาฆาตแค้น ดวงตาแทบจะทะล้นออกมา นางสารเลว เจ้าจะฆ่าข้าหรือ ข้าจะจับเจ้าเข้าคุก ฮ่า ระคายหูยิ่ง ใครกันที่จะจับแม่ข้าเข้าคุก จับด้วยความผิดใดหรือ ความผิดที่นางทำร้ายข้านี่อย่างไร แม้จะเจ็บเพียงใดเสียงของนางก็ยังคงมีอำนาจทำลายล้างสูงเช่นเดิม เฮ้ ทำร้ายได้อย่างไร ท่านแม่ของข้าไปทำร้ายท่านตอนใดกัน ที่ท่านโดนกับดักสัตว์แทงขาทะลุ นั่นมิใช่เพราะบุกรุกมาบ้านเขาหรอกหรือ ซ้ำยังขโมยของผู้อื่น ท่านบอกข้าเพื่อขจัดความเขลาหน่อยเถิดว่า ท่านแม่ข้าควรจะจับมันเข้าคุกหรือไม่ เจนโจกวาดตามองตะกร้าใบโต ที่เต็มไปด้วยผักและสมุนไพรวิญญาณ หลักฐานนอนสงบอยู่ในตะกร้า ทำให้นางหวีสะอึก เมื่อมองไปเห็นเจ้าหน้าที่สองนายที่อยู่ด้านหลังก็ยิ่งหน้าซีด เจ้า เจ้าอะไรก็ข้านี่แหละ นายท่านทั้งสอง หลักฐานคาตาคงไม่ต้องตรวจซ้ำ จับนางเลยเจ้าค่ะ ความผิดฐานขโมยของ เมื่อวานนางแวะร้านยาอยู่อี้ก็เพราะต้องการขอความช่วยเหลือจากเฒ่าแก่เถียว ให้ขอร้องท่านเจ้าเมือง ส่งเจ้าหน้าที่มาที่บ้านนางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เพื่อรอดักจับขโมย เจ้าหน้าที่ทั้งสองเมื่อทราบว่าจะมาจับขโมยที่บ้านของนายท่านเหอ ก็เต็มใจยิ่ง เจินจูตั้งใจเอาไว้ว่าจะเก็บผักและสมุนไพรให้เป็นสินน้ำใจแก่พวกเขาด้วย หากมาแล้วจับขโมยไม่ได้ก็ยังได้พืชพลังวิญญาณไปกิน หากจับได้ก็ได้ทั้งความชอบ ได้ทั้งพืชพลังวิญญาณ นนายท่านข้าไม่ใช่ขโมย เมื่อเห็นเช่นนั้น นางหวีก็เริ่มกลัวแล้ว แผลที่ขาก็ปวดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ขโมย แล้วเจ้ามารดน้ำผักให้พวกข้าหรือ เหอหมิงเลิกคิ้วถามด้วยสีหน้ายี่ยวน จัดเจ้า กรีดนางหวังเจ้าวางกับดักข้านางหญิงสารเลว เมื่อไม่สามารถหาข้อแก้ตัวได้ นางก็ปล่อยกลิ่นเหม็นออกจากปากอีกครั้ง ตัวเองผิดแล้วยังโทษผู้อื่น หญิงปากเน่า เหอหมิงนั้นความอดทนต่ำยิ่ง จับเลยเจ้าค่ะนายท่าน นางหวังบอกอย่างปลดปลง ครั้งนี้นางไม่ทนแล้ว ปล่อยผู้อื่นไปก็แว้งกลับมากัดตนเองไม่จบสิ้น ขอรับฮูหยินเหอ เจ้าหน้าที่สองนาย รีบทำตามหน้าที่อย่างแข็งขัน เมื่อปลดกับดักสัตว์ออกจากโซ่แล้ว ยังไม่สามารถดึงออกมาได้ ต้องให้ท่านหมอมาจัดการทว่าเมื่อลากนางหวีไปขึ้นรถม้า เสียงของนางยังร้องตะโกนด่าทอไม่หยุด นางหวัง เจ้ามันหญิงโสมม หญิงสารเลว เจ้าอย่าหวังจะชนะข้า เจ้าต้องอยู่ใต้เท้าข้า เจินจูมองตามอย่างตะลึงงัน มนุษย์เรามีคนจิตใจตกต่ำโสมมถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ความผิดผู้อื่นเท่าภูเขา ความผิดตนเองเท่าเส้นผม นางหวีคนนี้เกินเยียวยาแล้วจริงๆ เรื่องราวที่นางหวีลักลอบเข้าไปขโมยผักบ้านเหอแล้วถูกจับส่งทางการ โด่งดังไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนที่คิดจะลอบเข้าสวนผักบ้านผู้อื่นบ้าง ก็ต้องหยุดความคิดลงโดยพลัน วันนี้ครอบครัวเหอจึงจัดการเก็บผักและสมุนไพรที่โตเต็มที่ทั้งหมด เตรียมนำไปขาย เพราะถึงอย่างไรพวกเขาก็ต้องย้ายออกไปเร็ววัน แต่เนื่องจากเจินจูมีภารกิจต้องไปดูแลการพลิกหน้าดินและการปลูกหม่อน นางจึงทิ้งหน้าที่นี้ให้กับนางหวังและเหอหมิง โดยพวกเขาจะจ้างรถม้าจากในเมืองมาขนผักและสมุนไพร เจินจูเสนอว่าสมุนไพรให้นำไปขายให้เถ้าแก่เถียว ส่วนผักควรตั้งแผงขายเองในเมือง โดยนางหวังได้ไปขอร้องนางโจและสามีของนางมาช่วย โดยจะมีการแบ่งส่วนแบ่งจากการขายผักให้แก่นางโจยี่สิบส่วน ไม่ต้องแบ่งส่วนแบ่งให้ข้าหรอกนางหวัง บ้านเราเป็นคนอื่นคนไกลหรือ นางโจปฏิเสธส่วนแบ่ง แต่นางหวังก็ยืนยันจะแบ่งส่วนแบ่งให้ เป็นเพราะอยากตอบแทนน้ำใจของนางโจอย่างแท้จริง วันนี้ทุกคนในครอบครัวเหอจึงเดินทางเข้าเมือง โดยทิ้งให้เสี่ยวเฉอผู้น่าสงสารอยู่เฝ้าบ้าน แม้แต่ไปหูก็ตามเจินจูไปด้วย รถม้าขนผักของบ้านเหอ จอดลงบนถนนสายหนึ่ง ที่เป็นย่านขายผักและของสด พื้นที่ตรงนี้แต่เดิมเป็นแผงขายผักประจำของนางโจ เมื่อเห็นรถม้าขนผักคันใหญ่มาจอดพร้อมกับนางโจที่ลงจากรถม้า แม่ค้าพ่อค้าแผงข้างๆที่คุ้นเคยก็ร้องทัก โอ้นางโจ วันนี้เอาผักมาเยอะเชียว ขนมาเต็มรถม้าเลยนะ วันนี้ไม่ใช่ผักของข้าหรอก เป็นผักบ้านอื่น เพื่อนบ้านข้าเอง พวกเขากำลังจะย้ายบ้านจึงถอนผักที่ปลูกไว้มาขายเกือบทั้งหมด นางโจอธิบายอย่างใจเย็น อ๋อ เป็นเช่นนี้เอง นางหวัง เหอหมิง นางโจและสามี ช่วยกันขนผักออกมาขายอย่างขมักเขม้น ผักที่นำมาขายในวันนี้ มีทั้งผักกาดขาว กวางตุ้ง คะน้า แตงกวา มะระ เหล่านี้ล้วนมีพลังวิญญาณบริสุทธิ์แผ่ซ่านออกมา เมื่อขนผักกองใหญ่ลงจนหมดแล้ว เหอหมิงและสามีของนางโจก็รับหน้าที่นำสมุนไพรไปส่งที่ร้านยาอยู่อี้ โดยมีเหอหยูขอติดตามไปเที่ยวเล่นด้วยให้นางโจและนางหวังอยู่ขายผัก มาแล้วมาแล้วผักหอมกรอบสดใหม่อร่อยๆผักนี้เป็นผักบ้านนายท่านเหอนายท่านเหอหล่อเลี้ยงด้วยพลังวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยตนเองนางโจที่คุ้นชินกับการขายมานานตะโกนก้องเมื่อจัดการผักเสร็จแล้วชื่อเสียงของนายท่านเหอนั้นโด่งดังยิ่งในเมืองแม้แต่ในตลาดค้าผักก็มีคนน้อยนักที่ไม่รู้จักเขาผักสดๆที่มีกลิ่นอายพลังวิญญาณเข้มข้นแผ่ออกมาเตะลูกตาลูกค้าที่เดินมาเลือกซื้อผัก นั่นมันผักบ้านนายท่านเหอจริงๆหรือ ผักของนายท่านเหอนำมาขายวางตลาดเช่นนี้ด้วยมิใช่ถูกขายที่ร้านขายผักใหญ่โตโน่นหรือเจ้าดูสิมีพลังวิญญาณจริงๆนั่นมันอาจจะผักบ้านนายท่านเหอจริงๆเร็วๆเจ้ารีบวิ่งไปแจ้งพ่อบ้านว่ามีผักบ้านนายท่านเหอมาขายที่ตลาดวิ่งให้ไวประเดี๋ยวจะไม่ทันการคนที่มาเดินตลาดมีทั้งชาวบ้านทั่วไปและบ่าวรับใช้จวนขุนนางบ่าวรับใช้เหล่านี้รีบกลับจวนเพื่อไปตามผู้ดูแลงานครัวมาโดยไว แม่ค้าผักนี้ขายอย่างไรหรือพ่อบ้านชราจากโจรขุนนางคนหนึ่งเมื่อเห็นว่ามีผักจากบ้านนายท่านเหอมาขายก็แวะเข้ามาดูไม่น่าเชื่อถึงกับเป็นผักที่มีพลังวิญญาณจริงๆขายมัดละหนึ่งตำลึงเท่านั้นส่วนแตงกวากับมะระก็ขายกองละหนึ่งตำลึงเจ้าค่ะนางหวังตอบส่วนนางโจนั้นตกตะลึงยิ่ง ผักมัดนิดเดียวมีผักเพียง เจ็ดถึงแปด ต้นเท่านั้นถึงกับขายมัดละหนึ่งตำลึงเชียวหรือแตงกวากับมะระก็มีเพียง ห้าถึงหก ลูกเท่านั้นยายจึงขายแพงถึงเพียงนั้นเล่านางไม่เคยคิดว่าผักวิญญาณจะขายแพงเช่นนี้และผู้ใดจะมาซื้อให้เจ้ากัน ถึงกับขายถูกเพียงนี้พ่อบ้านชราอุทานตกตะลึงแต่คนที่ตกตะลึงกว่าเห็นจะเป็นนางโจแพงถึงเพียงนี้กลับบอกว่าถูก ต้องกล่าวว่าผักของนางที่นำมาขายทุกวันขายเพียงมัดละ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแปดเท่านั้นกระนั้นลูกค้าบางคนก็ยังบ่นว่าแพงแต่ผักพลังวิญญาณนี้ขายถึงมัดละหนึ่งตำลึงก็ว่าถูกหรือทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดเกินไปจริงๆเจ้าค่ะนายท่านเหออยากจะส่งเสริมให้ชาวเมืองของเรามีผู้ฝึกปราณวิญญาณเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยกันพัฒนาเมืองของเราให้ทัดเทียมกับเมืองอื่นๆจึงขายผักพลังวิญญาณให้แก่ชาวเมืองในราคาถูกเจ้าค่ะนางหวังอธิบายอย่างยิ้มแย้มพูดจาลื่นไหลความหมายน่าชมอ๋อ นายท่านเหอช่างเป็นคนดีจริงๆนั่นสินั่นสิต่อไปไม่ใช่ว่าลูกชายของเราก็จะฝึกปราณวิญญาณได้หรอกหรือใช่แล้วหากมีผักพลังวิญญาณราคาถูกเช่นนี้ข้าก็อยากจะลองฝึกปราณวิญญาณบ้าง นายท่านเหอช่างประเสริฐนักลูกค้าหลายคนที่ยืนมุงอยู่พูดคุยกันอย่างชื่นชม ผักพลังวิญญาณเหล่านี้ถูกขายในราคาถูกมาก แม้แต่สมุนไพรวิญญาณธรรมดายังถูกขายสองต้นต้นละหนึ่งตำลึงการขายผักมัดละหนึ่งตำลึงจึงเป็นราคาที่ถูกแสนถูกอย่างไม่น่าเชื่อหากเดินไปยังเมืองอื่นที่มีสมุนไพรวิญญาณขายมากกว่านี้ผักหนึ่งมัดจะถูกขายในราคาห้าตำลึงเป็นอย่างต่ำดังนั้นผักของบ้านเธอจึงถูกอย่างยิ่ง เช่นนั้นข้าเอากองนั้นทั้งหมด นั่น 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 ก็เอาหมดเลยพ่อค้าชราชี้เลือกผักอย่างตื่นเต้น ขออภัยเจ้าค่ะในท่านผู้นี้ เนื่องจากในท่านเหอนั้นอยากจะส่งต่อผักด้วยความจริงใจ และทั่วถึง จึงขายผักให้ได้เพียงคนละไม่เกินสามมัดต่อผักหนึ่งชนิดเท่านั้นเจ้าค่ะ สมกับเป็นนายท่านเหอ มีแววตากว้างไกลราวกับมองเห็นอนาคต เขาช่างยุติธรรม ผักพวกนี้คงจะตกถึงมือพวกเราบ้าง ดีจริงๆ เช่นนั้นหรือ อย่างนั้นข้าเอาทุกชนิดอย่างละสามมัด พ่อบ้านชรากล่าวอย่างเสียดาย ไม่นานแผงขายผักของนางหวังก็มีคนต่อแถวยาวเหยียด เพื่อจะซื้อผักพลังวิญญาณราคาถูก นางหวังและนางโจขายผักมือเป็นระวิง ไม่นานนักผักทั้งหมดก็ถูกขายจนหมด หมดแล้วหรือแม่ค้าข้ายังไม่ได้เลยนะ สตรีนางหนึ่งพูดอย่างแสนเสียดาย นางมาช้าเกินไป กว่าที่นางจะทราบข่าวแล้วรุดมาที่นี่ ก็กินเวลาไปมากโขแล้ว ต้องขออภัยเจ้าค่ะ ผักของเราขายหมดแล้ว แล้วจะมีมาอีกหรือไม่ ตอนนี้นายท่านเหอกำลังขยายพื้นที่การเพาะปลูก อีกไม่เกินหนึ่งเดือน ผักรอบใหม่จะถูกนำออกมาวางขายในราคาถูกเช่นนี้อีก แล้วหลังจากนั้น ผักของนายท่านเหอจะมีออกมาขายอีกเรื่อยๆนะเจ้าค่ะอ๋อจริงหรือข้าจะรอนะ ข้าก็จะรอ ข้าด้วยข้าด้วย นางหวังยิ้มรับอย่างจริงใจ แผนการในการขายผักวันนี้เป็นของเจินจูบุตรสาวของนางบอกว่า การค้าขายผักพลังวิญญาณนั้นน่าสนใจ เนื่องจากในเมืองเฟิงฟู่เป็นเมืองที่ไม่มีผู้ฝึกปราณวิญญาณสายเกษตรกรมากนัก และผู้ฝึกปราณวิญญาณสายเกษตรกรทั้งหมดถูกซื้อไปโดยตระกูลใหญ่หมดแล้ว ดังนั้นในร้านขายผักทั่วไปจึงมีเพียงผักธรรมดาที่ถูกนำมาวางขาย หากครอบครัวเหอทำร้านค้าขายผักที่มีพลังวิญญาณ จึงจะเป็นร้านแรกและหนึ่งเดียวในเมือง การขายผักพลังวิญญาณในราคาถูก เพื่อเป็นการจูงใจลูกค้า และผูกมิตรกับตระกูลขุนนางท้องถิ่นในเมือง ทั้งชาวเมืองก็จะยกย่องในท่านเหอ ที่มีใจเมตตาหล่อเลี้ยงพืชวิญญาณออกมาขายในราคาถูก ได้ซื้อใจชาวเมืองและจะไม่สามารถมีคู่แข่งทางการค้า ที่สามารถขายผักวิญญาณในราคาถูกกว่านี้ได้อีกแล้ว เจินจูกล่าวว่า กินน้อยๆแต่กินนานๆจึงจะคุ้มค่าที่สุด เมื่อเหอหมิง เหอหยู และสามีนางโจกลับมาก็ต้องตกใจ ที่ผักขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว ขายหมดเร็วเพียงนี้เชียวหรือท่านแม่ เหอหมิงถามมารดา เพราะเถ้าแก่เถียวนั้นถูกใจกับความน่ารักน่าชังของเหอหยู จึงรั้งให้อยู่คุยด้วยครู่ใหญ่ ใช่แล้ว พวกเราขายหมดก่อนที่เจ้าจะมาตั้งนานแล้ว ท่านแม่ขายมัดละหนึ่งตำลึง ตามที่น้องรองบอกหรือไม่ เหตุใดจึงขายหมดเร็วนัก มิใช่ท่าน ลดราคาเหลือมัดละสิบอีแปหรอกนะ เหอหมิงปากร้ายกล่าวอย่างกังขา ป๊อก โอ้ยท่านแม่ ตบหัวข้าทำไม ว่าแม่ว่าเชื้อ ค่ะขายมัดละหนึ่งตำลึง และขายหมดในเวลาเพียงไม่นานเท่านั้น จริงหรือ จริงสิ เมื่อไขข้อกังขาของเหอหมิงแล้ว พวกเขาก็นำเงินออกมานับ ขายผักไปได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตำลึง ส่วนสมุนไพรมีสมุนไพรเหนิงเหยียนที่ราคาแพงรวมอยู่ด้วย จึงได้มา สี่ร้อยหกสิบสี่ ตำลึง รวมเป็นเงินทั้งหมด หกร้อยห้าสิบหก ตำลึง นางหวังยืนยันจะแบ่งให้นางโจยี่สิบส่วนตามที่ตกลงกันไว้ นางโจนั้นไม่เคยเห็นเงินมากมายเพียงนี้มาก่อน ก็ได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธ จะได้อย่างไร นางทำงานทั้งชีวิตก็คงไม่มีเงินมากมายเพียงนี้แน่ แบ่งให้นางยี่สิบส่วนนั้นมากเกินไป ไม่ได้หรอก มันมากเกินไป ใช่แล้วพวกเราเพียงมาขนผักช่วยเท่านั้น สามีนางโจกล่าวเสริม พวกเขาไม่ได้โลภมากอยากได้ของผู้อื่นหรอก ไม่ได้ เราตกลงกันแล้วว่าข้าจะแบ่งให้ยี่สิบส่วน หากไม่ใช่เพราะพวกท่านพาเข้ามาขาย ข้าก็คงไม่รู้ต้องเข้าเมืองมาอย่างไร ต้องตั้งแผงขายที่ใด รับไปเถิด แต่ รับไปเถิดขอรับป้าโจ ครั้งหน้าพวกเรายังต้องให้ป้าช่วยอีกมาก เหอหมิงบอก อ่า เช่นนั้นก็ได้ แต่ถ้าพวกเจ้าอยากขอความช่วยเหลือให้รีบบอกข้าสองผัวเมีย จะรีบมาช่วยทันที นางโจรับเงินมาอย่างเกรงใจ เงินยี่สิบส่วนเป็นจำนวนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตำลึง นางและสามีทำงานทั้งชีวิตไม่ทราบว่าจะหามาได้มากถึงเพียงนี้หรือไม่ เมื่อนางโจรับเงินนางหวังก็สบายใจ นางจึงแยกกับนางโจตรงนี้ และพาสองพี่น้องไปร้านรับฝากเงินเพื่อฝากเอาไว้ เพราะหากนำมันติดตัวไปด้วยก็เกรงว่าจะทำมันหาย หรือถูกปล้นชิงไปเสียก่อน จากนั้นก็พาลูกชายทั้งสองไปซื้อของใช้ และขนมตามที่เหอหยูขอก่อนจะออกจากเมืองตรงไปยังบ้านหลังใหม่ ท่านพ่อ เหอหยูน้อยรีบวิ่งไปหาบิดาทันที อยู่เอ๋อก็มาด้วยหรือ ไหนดูสิ เจ้าโตขึ้นบ้างหรือไม่ ไม่เจอสิหลายวัน เหอเลยช้อนตัวลูกชายที่วิ่งเข้ามาหา ค่ะ ตัวสูงขึ้นเท่านี้ เขาชี้ขึ้นฟ้า ฮ่าฮ่า จริงหรือ ขอรับ อ่า เก่งจริงๆ เด็กน้อยยิ้มรับเมื่อได้รับคำชมตามต้องการ นางหวังและเหอหมิงมองดูเรือนหลังโตด้วยความตื่นเต้น ช่างเป็นเรือนหลังใหญ่จริงๆ เมื่อเช้าที่เดินทางผ่านก็เร่งรีบจนไม่ได้สำรวจ เมื่อมองสำรวจใกล้ๆก็ให้ถูกใจนัก ตัวบ้านทำจากอิฐหิน แล้วไม้ถูกยกสูงขึ้นจากพื้นประมาณครึ่งตัว ในตัวเรือนใหญ่มีหลายห้อง และมีเรือนหลายหลังถูกสร้างแยกออกมาโดยเชื่อมด้วยสะพานไม้ เรือนนอนของแต่ละคน เรือนครัวและเรือนรับรองแขกถูกแยกสัดส่วนชัดเจน ทั้งยังมีศาลาพักผ่อนเอาไว้นั่งเล่นอีกด้วย ไม่ไกลออกไปยังมีต้นไม้ใหญ่ที่ถูกกำแพงสร้างล้อมเอาไว้อยู่ในสัดส่วนของตัวบ้าน ชิงช้าไม้ถูกแขวนเอาไว้ รอให้คนไปแกว่งเล่นอย่างเชื้อเชิญ ถูกใจบ้านใหม่หรือไม่ เหอเลยถาม ไม่ได้เจาะจงถามคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ เหอหมิงและนางหวังยิ้มรับพยักหน้า ส่วนคนที่ตื่นเต้นที่สุดเห็นจะเป็นเหอหยู ชอบมากข้าชอบมากท่านพ่อมาอยู่วันนี้เลยได้หรือไม่ยังก่อนยังไม่เสร็จดีอีกสองวันอยู่เอ๋อค่อยย้ายมานะ ก็ได้ขอรับคนตัวเล็กตอบรับหน้ายู่ท่านพ่อแล้วน้องรองเล่าเมื่อไม่เห็นน้องสาวจึงนึกขึ้นได้โน่นนอนไกวเปลเฝ้าคนงานอยู่เชิงเขาโน่นวันนี้คงจะให้คนงานพลิกหน้าดินพรุ่งนี้คงจะสามารถปลูกหม่อนได้ ตอนที่ยี่สิบแปด ในที่สุดวันที่ครอบครัวเหอรอคอยก็มาถึงวันนี้พวกเขากำลังจะย้ายบ้านไปบ้านหลังใหม่เจินจูตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บของใส่ในย่ามเพราะสมบัติของนางมีน้อยนิดเก็บเพียงไม่นานก็เสร็จสิ้นเกวียนเทียมวัวสามเล่มจอดรออยู่หน้าบ้านเหอหมิงและเหอเหลยช่วยกันขนของขึ้นเกวียนอย่างแข็งขันโดยมีสามีของนางโจมาขนของช่วยท่านป้าโจผักที่อยู่ในสวนนั้นไม่มากพวกเราตกลงกันว่าจะให้ป้าโจดูแลต่อเมื่อมันโตเต็มที่ป้าโจก็เก็บไปขายได้เลยเงินทั้งหมดป้าโจไม่ต้องแบ่งพวกเราเนื่องจากยังมีผักอยู่ในสวนบางส่วนที่ยังไม่โตเต็มที่ทุกคนในบ้านตกลงกันว่าให้นางโจมาดูแลผักต่อแม้ว่าผักเหล่านี้จะไม่ได้ถูกรดน้ำด้วยน้ำที่มีพลังวิญญาณต่อไปแต่มันก็จะเติบใหญ่มีพลังวิญญาณอยู่บางส่วนขายได้ราคาดีกว่าผักธรรมดามากและอักขระพรางตาก็ถูกถอนออกไปแล้วจะได้อย่างไรผักราคาแพงนางโจกล่าวอย่างเกรงใจตั้งแต่นางโจพานางหวังไปขายผักเมื่อคราวก่อนชาวเมืองและพ่อค้าแม่ค้าในเมืองก็เป็นมิตรกับนางโจมากขึ้นนั่นเป็นเพราะนางโจสามารถผูกมิตรกับนายท่านเหออย่างไรเล่าไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะพวกเราเต็มใจให้หากไปขายผักท่านอย่าลืมแวะมาเยี่ยมพวกเรานะเจ้าค่ะ ต้องแวะไปเยี่ยมอยู่แล้วไปเถิดรีบขนของของทุกชิ้นในบ้านถูกขนขึ้นเกวียนจนหมดก่อนจะออกเดินทางมีชาวบ้านหลายคนมาสอบถามว่าจะไปที่ใดกันเมื่อทราบว่าครอบครัวเหอจะย้ายไปอยู่ที่อื่นข่าวก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่งที่ดินในบ้านเก่าทั้งหมดครอบครัวเหอยกให้นางโจเอาไว้ปลูกผักตามต้องการโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าชาวบ้านบางคนที่มาลอบมองได้ยินว่ามีผักบางส่วนที่เหลืออยู่และถูกยกให้นางโจพวกเขาต่างริษยาอยู่ในใจทำไมครอบครัวเหอไม่ยกผักให้พวกตนบ้างนางโจกับสามีนั้นโชคดีจริงๆนี่เจ้ารู้หรือไม่ครอบครัวเหอยกผักที่เหลืออยู่ให้กับนางโจจริงหรือนางโจนี่โชคดีจริงๆผักพวกนั้นข้าได้ยินมาว่าขายได้ตั้งมัดละหนึ่งตำลึงเชียวนะ แพงยิ่งนางโจนี่ไปตีสนิทครอบครัวเหออย่างไรความสามารถในการประจบประแจงผู้อื่นช่างล้ำเลิศจริงๆเสียงซุบซิบนินทาดังไล่หลังเกวียนหลายคันที่ค่อยๆเคลื่อนจากไป ครอบครัวเหอเดินทางมาถึงบ้านหลังใหม่ ก็ช่วยกันยกข้าวของไปจัดในบ้านหลังใหม่ พวกเด็กๆดีใจมากที่ตอนนี้ พวกเขาจะมีเรือนนอนเป็นของตนเอง ไม่ต้องนอนเบียดกันในห้องเล็กๆอีกแล้ว บ้านหลังใหม่นั้นใหญ่มาก เรือนนอนเพียงเรือนเดียวก็ใหญ่กว่าบ้านหลังเก่าทั้งหลังแล้ว เจินจูรีบเอาของเข้าไปยังเรือนที่ตนเองเลือกไว้ นางเลือกเรือนนอนทางทิศตะวันตก เพราะมีหน้าต่างและระเบียงไม้ หันเข้าหาทุ่งกว้าง มองเห็นลำธารที่อยู่ไกลออกไปลิบๆ ยามเย็น นางสามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ลาลับหลังเขา บรรยากาศดียิ่ง กลิ่นใบหญ้าอ่อนๆลอยตามลมมา ทำให้นางสูดดมอย่างสดชื่น นางยังมองเห็นสวนหม่อนที่เพิ่งจะลงดินไปเมื่อวานอยู่ไกลออกไปติดเชิงเขา เมื่อจัดของใช้ตนเองเสร็จแล้ว นางก็รีบไปช่วยมารดาเก็บของใช้ในครัว และของใช้จิปาถะอื่นๆ ห้องของข้าใหญ่โตมาก ต่อไปเสี่ยวเฉอกับไปหูไม่ต้องมานอนเบียดกันแล้วนะ นางเห็นเจ้าตัวเล็กพูดกับเพื่อนทั้งสองอย่างโอ้อวด พี่สาวโจอยู่หรือไม่ เสียงของซินซีดังขึ้นมาจากหน้าบ้าน เขาคงเดินเข้ามาตรงประตูกำแพงด้านหลังที่เชื่อมกับเรือนของเขา ซินซีเข้ามาเลย นางตะโกนบอก ซินซีเดินขึ้นบ้านไปแต่ก็ต้องผงะเมื่อเจอเข้ากับเหอหยูที่กำลังนอนเล่นกับเสี่ยวเฉอไปหูอยู่กลางเรือน เจินจูเดินออกมาจากในเรือนครัว ซินซีนี่เหอหยูน้องชายค่ะ เหอหยูนี่พี่ชายซินซีจะมาช่วยเราดูแลผัก ฮ่าดีจริงๆ แต่ว่าพี่ซินซีท่านพันหน้าพันตาทำไม ตอนนี้ซินซีไม่ได้อยู่ในชุดขาดๆเก่าๆแล้ว เขาอยู่ในชุดเสื้อผ้าใหม่เอี่ยมสะอาดสะอ้าน และดูเป็นคุณชายน้อยน่ารักผู้หนึ่ง แต่กลับมีผ้าสีขาวน่าเกลียดพันอยู่บนหน้า เพราะพี่ชายซินซีบาดเจ็บต้องพันแผลเอาไว้ อ่าเช่นนี้นี่เอง นี่ไปหูกับเสี่ยวเฉอ เพื่อนของข้าเอง เหออยู่ยิ้มก่อนจะแนะนำเพื่อนของเขาให้กับซินซีงงู เห็นไปหูเมื่อหลายวันก่อนก็ตกใจแล้ว วันนี้ยังเห็นเสี่ยวเฉอทำให้เขาแข็งทื่อได้อีกครั้ง ไม่ต้องตกใจ มันไม่กินท่านหรอก มันน่ารักมากเลยนะ เหออยู่บอก ทำไมทุกคนต้องตกใจจนหน้าซีดเช่นนี้ เสี่ยวเฉอออกจะน่ารักน่าเอ็นดู พวกท่านนี่ไม่รู้จักความน่ารักเลยจริงๆ เจินจูพาซินซีเข้าไปทำความรู้จักกับเหอหมิง และเข้าไปช่วยมารดาจัดของ โดยมีซินซีอาสามาช่วยอย่างแข็งขัน เป็นอย่างไรบ้าง แผลของเจ้าดีขึ้นแล้วหรือยัง ดีขึ้นมากแล้วขอรับพี่สาวจู เริ่มตกสะเก็ดแล้ว วันแรกที่เขากลับมาก็ไข้ขึ้น เพราะพิษบาดแผล โชคดีที่เหอเลยเป็นห่วงเขา มาเจอเข้าพอดี จึงต้องหายาให้ทาและเช็ดตัวให้จนไข้ลดลง ตอนนี้ไข้หายดี ที่บาดแผลมีการตึงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เจ็บมากแล้ว เมื่อเช้าเขายังเดินไปดูแลไร่หม่อนให้พี่สาวจูอยู่เลย ดีแล้วพักผ่อนให้มาก กินยาตามที่หมอบอก ไม่นานก็หายแล้ว ขอรับ เจินจูช่วยมารดาจัดของใช้ต่างๆให้เรียบร้อย จากนั้นนางจะขอตัวไปดูไร่หม่อนของนางเสียหน่อย วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลย ความจริงแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่จะปลูกหม่อนในฤดูฝน เมื่อปลูกลงดินไปก็จะปล่อยให้สายฝนนำพาความชุ่มชื้นให้ต้นหม่อนเติบโต แต่เจินจูนั้นต้องการให้ต้นหม่อนมีพลังวิญญาณ นางจึงต้องรดน้ำด้วยตนเอง อ่า ไร่หม่อนกว้างใหญ่เช่นนี้ ให้นางรดน้ำด้วยตัวคนเดียวก็คงรดไม่ไหวแน่ๆ แต่จะจ้างคนงานมาช่วย ความลับของนางก็ต้องถูกเปิดโปง ทำอย่างไรดี พี่สาวจู ตรงท้ายไร่โน้นมีตาน้ำตกสูงมาก ข้าไปดูมาแล้ว ท่านอยากไปดูหรือไม่ หืม มีน้ำตกด้วยหรือ ทำไมข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ต้องเดินทวนลำธารขึ้นไปอีกหน่อยขอรับจึงจะเจอ เมื่อวานนี้เขาเดินสำรวจไร่คนเดียว เมื่อไปถึงเชิงเขาตรงธารน้ำ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกกระทบโขดหิน จึงเดินตามเสียงขึ้นไปดู ไป เช่นนั้นเราไปดูกัน หากมีน้ำตกอย่างที่ซินสีว่า เช่นนั้นก็ง่ายแล้วในการปลูกผัก ไม่ต้องเดินไปตักน้ำมารดผักทีละน้อย นางจะทำรางน้ำต่อลงมาเป็นทอดๆ และเจาะรูเอาไว้เหนือแปลงผักให้มันหยดลงไปรดผักด้วยตนเอง จากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำอีกต่อไป เพียงปล่อยน้ำลงในรางแล้วปล่อยให้มันไหลมาเอง นางเพียงไปจุ่มเกล็ดปลาสีทองบริเวณต้นน้ำ น้ำในรางก็จะกลายเป็นน้ำที่มีพลังวิญญาณ เมื่อเจินจูเดินทวนน้ำขึ้นไป ก็ได้ยินเสียงน้ำกระทบหินครึมๆ ไม่นานนักน้ำตกขนาดไม่ใหญ่มากก็ปรากฏให้เห็น มวลน้ำไหลลงกระทบโขดหินที่อยู่ด้านล่าง ทำให้ละอองน้ำปลิวว่อน กระทบแสงแดด เกิดเป็นสายรุ้งงดงามจับใจ ด้านล่างยังเป็นวังน้ำขนาดไม่ใหญ่มาก ทว่าน้ำใสแจ๋วจนเห็นตัวปลา ดีมาก น้ำตกนี้สามารถต่อทำเป็นรางน้ำลงไปยังสวนหม่อนด้านล่างได้อีกด้วย ซินสี่ รบกวนเจ้าไปตามนายท่านเหอมาที่นี่หน่อย นางจะให้บิดามาดูเสียหน่อยว่าสามารถต่อรางน้ำลงไปตรงไหนได้บ้าง ตามมาทำไมขอรับ เดี๋ยวเจ้าจะรู้เองไปเถิด ข้าจะสำรวจพื้นที่ตรงนี้สักหน่อย เมื่อซินซีไปตามเหอเลย เจินจูก็เดินสำรวจบริเวณรอบๆ พื้นที่ตรงนี้ร่มรื่นเย็นสบาย ริมแหล่งน้ำยังมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา เหมาะแก่การพักผ่อนมาหลบร้อนจริงๆ นางจุ่มเท้าน้อยๆลงไปในน้ำ ฮ่า น้ำเย็นจัด ความเย็นของน้ำทำให้นางแปลกใจ ราวกับน้ำเย็นในฤดูหนาว มิใช่ว่านางไม่เคยสัมผัสน้ำในลำธารแห่งนี้ แต่เป็นเพราะน้ำไหลลงไปลำธารเบื้องล่าง แต่ก็ไม่ได้เย็นจับจิตเช่นนี้ แต่น้ำตรงนี้เย็นเข้าไปถึงกระดูก เฮ้ เมื่อมองไปยังม่านน้ำตกสายน้ำที่เทสาดลงมา นางมองอยู่พักใหญ่จึงสังเกตเห็นว่าหลังม่านน้ำตกนั้นมีโพรงถ้ำซ่อนอยู่ ด้วยความสงสัยเจินจูจึงเดินอ้อมไปด้านข้างของม่านน้ำ ก่อนจะเดินเลียบแผ่นหินเข้าไปหลังม่านน้ำตก ละอองน้ำที่ตกกระทบทำให้นางตัวเปียกชุ่ม มีถ้ำจริงด้วย ถ้ำแห่งนี้ทางเข้าไม่ใหญ่มาก มันเป็นโพรงเล็กๆขนาดเท่าตัวคนเดินผ่านเข้าไปได้ มันถูกซ่อนเอาไว้หลังม่านน้ำอย่างมิดชิด หากนางไม่ใช่คนช่างสังเกตคงไม่เห็นโพรงนี้ แต่เมื่อเดินทะลุผ่านเข้าโพรงด้านหน้า เข้ามาด้านในกลับเป็นถ้ำขนาดใหญ่ อุณหภูมิภายในถ้ำต่ำมาก ทำให้เจินจูตัวสั่นงันงก ภายในนี้ราวกับนางอยู่ในเหมันฤดู นางขมวดคิ้วสงสัย หรือว่าอุณหภูมิน้ำด้านนอกจะเป็นเพราะถ้ำแห่งนี้ นางอดคิดไม่ได้ว่า หรือจะมีอะไรที่ทำให้ถ้ำแห่งนี้หนาวเย็นกว่าปกติ ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ แสงสว่างก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ความหนาวเย็นกัดกินถึงกระดูก ทันใดนั้นก็มีแสงวิบวับกระทบหางตา เอ๊ะ นั่นต้นอะไร เมื่อเข้าไปเรื่อยๆ เจินจูเห็นต้นพืชชนิดหนึ่ง ใบยาวแหลมสีขาวเป็นพุ่ม ลำต้นเป็นสีเทาเงิน ขนาดไม่ใหญ่มาก มันสูงเท่าอกของนาง พืชชนิดนี้ขึ้นกระจายไปทั่วถ้ำ ใบสีขาวของมันเปล่งประกายเรืองแสงแข่งกันอย่างไม่ยอมแพ้ เกือบทุกต้นจะมีผลสีขาวหม่นติดอยู่บนขั้ว บางต้นผลนั้นแก่จนหล่นลงบนพื้นทว่าผลของมันกลับไม่เน่าเสีย มันนอนนิ่งอยู่บนพื้นแผ่กลิ่นอายความหนาวเย็นออกมา เจินจูหยิบผลแก่ที่หล่นอยู่ผลหนึ่งขึ้นมาพิจดู ความรู้สึกราวกับนางจับก้อนน้ำแข็งมันทั้งเย็นทั้งแข็ง ความเย็นกัดกินจนมือของนางปวดร้าว จึงรีบวางมันลงบนพื้น เมื่อพิจดูอีกครั้งจึงเห็นว่าบนพื้นเกลื่อนไปด้วยผลแก่ที่มันหล่นนอนก่ายกองทับถมกันอยู่ พื้นทั้งหมดถูกย้อมไปด้วยสีขาว ไม่อาจทราบได้ว่าผลแก่เหล่านี้มันหล่นทับถมกันมากี่สิบปี จึงมีมากมายเพียงนี้ กระนั้นนางก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือผลอะไร พี่สาวจู พี่สาวจู จูเอ๋อ จูเหออยู่ไหน เสียงร้องเรียกดังขึ้นจากหน้าถ้ำ นางใช้ชายเสื้อพันมือแล้วหยิบผลสีขาวที่หล่นอยู่บนพื้นติดไปหนึ่งผล ก่อนจะวิ่งกลับไปทางเดิม ออกไปหาบิดาและซินซี